ต้องยอมรับว่าแบรนด์น้องใหม่อย่าง MG มีจุดเด่นในการทำตลาดที่โดนใจคนไทย ซึ่งรถบาง segment ก็สามารถทำยอดขายแซงหน้าเจ้าตลาดมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่น MG ZS มีจุดเด่นในเรื่องการดีไซน์ ออปชั่นความสะดวกสบาย อุปกรณ์ความปลอดภัย และที่สำคัญคือการตั้งราคาได้ถูกกว่าเมื่อเทียบกับออปชั่นที่ได้เต็มคัน ทำให้หลายคนมองว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล และมีความคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ก่อนหน้านี้ MG ได้มีการเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% อย่าง MG ZS EV ซึ่งนอกจากสมรรถนะที่ทำได้ค่อนข้างดีแล้ว ยังมาในราคาเพียง 1,190,000 บาทเท่านั้น ในขณะรถพลังงานไฟฟ้าค่ายอื่น จะเริ่มต้นที่ 1.9 ล้านบาทขึ้นไป แม้จะมีในเรื่องภาษีเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่จะเห็นได้ว่าราคาของ MG ZS EV ไม่ได้ต่างไปจากรถที่ใช้น้ำมันตัวท็อปค่ายอื่นเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อราคามีความใกล้เคียงกันดังกล่าว ทำให้คนไทยที่สนใจรถยนต์พลังงานไฟฟ้า สามารถจับต้องและเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น แม้จะมีความแตกต่างในเรื่องออปชันเมื่อเทียบค่ายอื่น และความพร้อมของจุดชาร์จไฟก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของรถไฟฟ้าในทิศทางที่ดี สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีการพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้น นั่นคือปัญหาของตัวรถ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ารถยนต์ MG บางคัน ก็มีปัญหากวนใจผู้ใช้แตกต่างกันไปตามอาการ ซึ่งเป็นอีกจุดสำคัญในการตัดสินใจของลูกค้า และเป็นสิ่งที่ควรเร่งทำอย่างยิ่ง นอกจากนี้ วันที่ 27 ตุลาคม MG เตรียมเปิดตัวรถยนต์ SUV ใหม่ นั่นคือ MG HS เวอร์ชัน Plug-in Hybrid ที่จะมาเสริมทัพและสร้างยอดขายในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งการดีไซน์ตัวรถจะไม่ต่างไปจากเวอร์ชันเครื่องยนต์มากนัก นอกจากสีตัวถังและลายล้อใหม่ 18 นิ้ว ภายในโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัส 10.1 นิ้ว มาตรวัดแสดงผลผ่านหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้ว และคาดว่าจะมีระบบ iSmart เช่นเดิม การตกแต่งคอนโซลหน้า แผงข้างประตูและเบาะนั่ง จะเป็นสีทูโทนเพื่อความหรูหราและทันสมัย หัวใจสำคัญอยู่ที่การติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้มีกำลังสูงสุด 291 แรงม้า ที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิด 480 นิวตันเมตร ที่ 1,700 ถึง 4,300 รอบต่อนาที พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 16.6 กิโลวัตต์ชั่วโมง ในโหมดไฟฟ้าสามารถวิ่งได้สูงสุด 75 กิโลเมตร ซึ่งเวอร์ชันจีนมีการบอกอัตราสิ้นเปลือง 1.3 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือ 76.9 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง ก็ต้องรอดูนะครับว่า MG จะเปิดราคามาที่เท่าไหร่ ซึ่งเวอร์ชันเครื่องยนต์ที่มีขายในไทยตอนนี้ ราคาอยู่ในช่วง 919,000 บาท ถึง 1,119,000 บาท 27 ตุลาคมนี้รู้กันแน่นอนครับ